สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ และวันนี้แน่นอนค่ะ มาเจอกับน้องเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ต้องไม่พลาดรถสวยๆ รถเด็ดๆ มาฝากลูกค้าอีกแน่นอนนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมาเอาใจนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้เที่ยวสงกรานต์อยู่นะคะ อยากจะได้ในส่วนของรถกระบะนะคะ รถครอบครัวนะคะ ไปกันได้ทั้งแก๊งเลยนะคะ วันนี้นะคะแนะนำมาเป็นนะคะในส่วนของ Toyota กระบะแคปนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ปี 2021 นะคะโฉมหน้าใหม่หน้าหมูป่านะคะ คันที่จอดด้านหลังน้องเฟิร์นตอนนี้เลยนะคะ ใครอยากทราบนะคะโปรดฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะพาไปดูรถกันเลยค่ะ นี่เป็นคันนี้กันเลยค่ะ Toyota Hilux Revo ปี 2021 นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 57,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2021 นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่ป้ายแดงมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำแบบนี้เลยนะคะโฉมหน้าหมูป่านะคะ มีเขี้ยวแบบนี้มาเลยนะคะ มาพร้อมกับดวงไฟนะคะ ใส่กลิ้งกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของโครเมียมมานะคะ สวยงามเลยนะคะ นี่สภาพบอกเลยว่าหลุดจากที่นี้ไปก็คือต้องไปป้ายแดงเท่านั้นเลย เพราะว่าของเรานะคะ คัดรถสวยรถดีและมีคุณภาพมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันรถไม่มีการชนพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ รับประกันไมล์แท้ 100%แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะพาไป วิ่งวิ่งงานนะคะ ทุกของทุกผักนะคะคันนี้ใช้เที่ยวก็ได้เนาะเหมาะสำหรับ ใครที่เป็นสายครอบครัวนะคะ อยากจะผ่อนน้อยๆนะคะ อยากจะได้ปีใหม่ไม่น้อยแนะนำคันนี้เลยเนาะ คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของล้อแม็กอัลลอยจากโตโยต้ามาเลยนะคะ นี่ตัวแม็กของเขาก็คือแม็กแท้ๆเดิมๆโรงงานเลยเนาะ ดอกยางนะคะ เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นสี่เส้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่มาทั้งสี่เส้นแน่นอนนะคะสำหรับตัวยางเนาะ และก็คันนี้นะคะ รุ่นนี้จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างมานะกระจกจะเป็นสีดำนะคะ มาแบบเดิมๆโรงงานเลยนะคะ คันนี้จะไม่ได้ใส่คิ้วกันสาดมานะคะ ลูกค้า ด้านข้างนะคะข้อสีกันให้ฟังหน่อย นี่สภาพบอกเลยว่าเดิมๆโรงงานนะคะ สีเดิมสีแท้ 100%นะคะรถไม่ผ่านการชนพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวกระจกค่ะเรามีการติดฟิล์มให้อย่างดีนะคะบล็อกแสงแน่นอนนะคะ ตัวจับนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวบอกเลยว่า สวยทันสมัยแน่นอนนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์ก็ นี่บอกเลยว่ายังเนียนกริบนะคะ ลูกค้าเห็นได้เลยว่า ยังมีการใช้งานมาน้อยนะคะแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากนะคะสำหรับคันนี้แม็กไลเนอร์นะคะ เดิมๆเลยนะคะ สำหรับบั้นท้ายนะคะ มาพร้อมกับดวงไฟนะคะ ไฟหลังก็คือว่า ยังสวยมากแล้วก็ยังใหม่ไม่มีคราบเหลืองแม้แต่น้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวเปิดนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ นี่ไฟหลังเบรกหลังก็คือสภาพ ยังกริบเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของกันชนหลังหรือว่าจะเป็นบันไดหลัง หรือว่าลูกค้าจะเรียกอะไรนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ครบจบในคันเดียวลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วเนาะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของจุดเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ 4 จุดเลยด้วยกันนะคะ นี่มีไฟที่ตรงนี้ด้วย จุดเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแน่นหนามากนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเองนะคะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของ Z Edition แท้ๆไปเลยทีเดียวนะคะ นี่เดี๋ยวน้องเฟิร์นพาไปชมสำหรับภายในรถกันบ้างเนาะ ชึบ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวแคปกันก่อนเลยนะคะ คันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ เปิดได้ 90 องศาเลยทีเดียวเนาะ เริ่มจากตัวแคปเลยรายละเอียดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหัวนงหัวน็อตเนาะ นี่ยังเรียงกลมสวยนะคะ ไม่มีรอยขันถอดมาทุกตัวแน่นอนนะจ๊ะ นี่ สภาพบอกเลยว่าเดิมๆโรงงานรถสวยรถดีรถมีคุณภาพต้องที่เสรีไทยรถสวยเท่านั้นนะคะ รถย้อมแมวของเราไม่มีมาแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ จะได้ในส่วนของเบาะผ้าขออภัยค่ะเบาะหนังสีดำเนาะนี่ สภาพบอกเลยว่าใหม่กริบนะจ๊ะ โอ้โหสะอาดสะอ้านนะคะสำหรับด้านหลังก็คือมีความกว้างขวางนะคะ นั่งกันได้แบบ 3-4 คนเลย หรือว่าจะ ตั้งของตั้งอะไรก็คือตั้งได้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวสงกรานต์นี้เนาะอยากได้ในส่วนของกระบะแคปคันนี้ตอบโจทย์อีกคันหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวเบาะนะคะเบาะผ้าในส่วนของสีเทาดำเข้มเนาะ ตะเข็บเอยอะไรเอยนะคะ ลูกค้าไม่ยุบไม่ย้วยไม่ยวบแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังตึงนะคะสำหรับตัวเบาะไม่มีรอย ขูดขีดของตัวปากกงปากกาอะไรเลยก็คือไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเหมือนมือใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะใหม่กริบเลยนะคะคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนมาแล้วเนาะสำหรับปี 2021 นะคะนี่หน้าจอโตโยต้ามาเลยจ้ะแม่จ๋านะคะเสียบสาย USB ก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ด้านบนนะคะ จะมีในส่วนของนาฬิกาให้ด้วยนะคะ นี่ ตัวปรับองค์ปรับแอร์นะคะ เป็นแบบหมุนมือเลยนะคะคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของเกียร์ 6 สปีดมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าขับกันได้มันๆเลยเนาะ นี่ ที่ใส่ของสัมภาระนะคะ ก็มีมาให้ครบนะจ๊ะนี่โอ่งของเราก็คือกว้างลึกหนา บอกเลยว่าครบครันในคันเดียวนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ไว้ใช้งานที่บ้านสักคันนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ สี่ก้านเนาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ SRS นะคะโลโก้โครเมียมตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ค่ะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ อยู่ที่ 57,075 กิโลนะคะ รับประกันไมล์เดิมไมล์แท้ 100%แน่นอนนะจ๊ะ สำหรับตัวกุญแจนะคะ จะได้ในส่วนของกุญแจรีโมทไปให้นะคะนี่ มีสำรองนะคะ มีมาครบนะจ๊ะคันนี้ สำหรับในส่วนของนี่ แผงประตูนะคะ ก็จะได้ในส่วนของระบบไฟฟ้ามาเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำก็มีนะคะ ใส่ลูกเหรียญใส่ต่างๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ น้องเฟิร์นเองยังชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อรถเก๋งไปนะคะ จัดแล้วนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ บอกได้เลยว่าผู้หญิงผู้ชายขับได้ผู้หญิงก็ขับง่ายเนาะเพราะมันเป็นกระบะแคปเตี้ยใช้งานง่าย ใช้งานคล่องแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับที่น้องเฟิร์นมารีวิวรถในวันนี้นะคะโดนใจพี่ๆหลายๆคนเลยใช่ไหมคะหากใครสนใจนะคะ รีบมาจับรีบมาจองนะคะ บอกเลยว่าออกตอนนี้ยังทันสงกรานต์แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าของเรานะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดอีกแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ดับร้อนเมษานะคะ สุขหรรษากว่าใครนะคะสำหรับเดือนนี้ก็จองมาเพียงแค่ 999 บาททุกคันนะคะ และเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในส่วนของการส่งฟรีให้ลูกค้าเลยทั่วประเทศไทยนะคะ และมาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.89% เท่านั้นกับฟรียาวๆอีก 90 วันนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะ หากใครสนใจคันนี้ที่น้องเฟิร์นได้รีวิวไปนะคะกริ๊งกริ๊งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ โทรมา 083 430 2688 นะคะ 083 430 2688 นะคะ save เบอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาคุยได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นยินดีพร้อมดันให้จบทุกเคสแน่นอนนะคะ หากใครสนใจนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย